พระวจนะของพระเจ้า ในมัทธิวบทที่10ข้อ28อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณ แต่จงกลัวพระองค์ผู้ทรงสามารถทำลาย ทั้งจิตวิญญาณและกายในนรกได้ นกกระจาบสองตัว เขาขาย1 อาซาริอันไม่ใช่หรือ แต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่โปรด นกเหล่านั้นจะไม่ตกลงถึงดิน แม้แต่ตัวเดียว ถึงผมของท่านทั้งหลาย ก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลย พวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว แท้ที่จริงแล้วนั้น เมื่อเราอยู่ในพระเจ้า ไม่มีเลยแม้แต่สิ่งเดียว ที่จะมีชัยชนะเหนือเรา เมื่อเราเดินติดตามพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดเลย ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะภัยพิบัติโรคระบาดความล้มเหลวความยากจน ความตาย ถ้าพระเจ้าไม่ทรงอนุญาต สิ่งต่างๆเหล่านั้น จะไม่เกิดขึ้นกับคนของพระองค์ แม้หากเกิดขึ้น พระองค์ก็จะทรงช่วยกู้เขา พระองค์จะทรงทำทุกสิ่ง เพื่อช่วยกู้ผู้ที่พระองค์ทรงพอพระทัย เพราะเหตุนี้ เราจึงมีเป้าหมายในชีวิตว่า เราจะทำทุกสิ่งเพื่อให้พระเจ้าทรงพอพระทัย เรากลับใจใหม่ จากความผิดบาป จากสิ่งที่พระเจ้าทรงเตือนเรา ว่าอย่าทำเช่นนี้ เราตัดสินใจว่าเราจะเป็นคนที่ไวต่อพระสุรเสียงของพระองค์ เราตัดสินใจว่าเราจะแสวงหาความชอบธรรมของพระองค์ อยากเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ เพราะเหตุนี้เราจึงทำทุกอย่าง เพื่อเราจะแน่ใจว่า เราเป็นที่ชอบพระทัยในสายพระเนตรของพระเจ้า เมื่อข้าพระองค์รู้เช่นนี้ ว่าผู้ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยจะได้รับการช่วยกู้ เมื่อข้าพระองค์รู้เช่นนี้ว่า ไม่มี อำนาจใดๆเลยที่อยู่เหนืออำนาจของพระเจ้า เมื่อข้าพระองค์รู้เช่นนี้ ว่าพระเจ้าสามารถที่จะช่วยกู้ข้าพระองค์ ดูแลข้าพระองค์ และการอวยพรนั้นก็มาจากพระเจ้า ข้าพระองค์จึงทำทุกอย่าง และมีเป้าหมายในชีวิตว่า ตลอดเวลาชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ ข้าพระองค์จะเกรงกลัวพระเจ้า ด้วยหัวใจรัก ด้วยใจภักดี และข้าพระองค์จะทำทุกอย่างเพื่อให้พระเจ้าทรงพอพระทัย ข้าพระองค์ขอประกาศว่าความกลัว ไม่มีชัยเหนือชีวิตของข้าพระองค์อีกต่อไป ข้าพระองค์จะไม่อยู่ภายใต้ความกลัว ความวิตกกังวล ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาสังคม หรือคำพูดของใคร แม้แต่มารซาตาน ก็จะไม่มีชัยชนะเหนือความคิดของข้าพระองค์อีกต่อไป ข้าพระองค์จะเอาตาของข้าพระองค์นั้นจดจ้องไปที่พระองค์ ตาของข้าพระองค์จะเฝ้ามองไปที่พระองค์จิตใจของข้าพระองค์จะพันผูกกับพันธสัญญาที่พระองค์ทรงกระทำ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า เราทั้งหลาย มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า เราประเสริฐ ถ้าสัตว์น้อยใหญ่พระองค์ยังทรงเลี้ยงดู ปลาที่อยู่ในท้องทะเลไม่ต้องมีใครไปให้อาหาร มันก็สามารถ มีชีวิตอยู่ได้ นกน้อยใหญ่ ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องปั่นด้าย แต่มันสามารถที่จะสร้างรังของมัน เพื่อลูกของมันได้ พระเจ้าทรงประทานทุกสิ่ง ให้กับทุกชีวิตที่พระองค์ทรงสร้าง และข้าพระองค์ก็เป็นชีวิตนั้นที่พระองค์ทรงสร้าง โลกนี้มีสองอาณาจักร คืออาณาจักรของพระเจ้าและอาณาจักรของผีมารซาตาน ข้าพระองค์ขอเลือกที่จะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตา พระกรุณา ข้าพระองค์ขอตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ไป แม้สิ่งเล็กๆน้อยๆ แม้ดูเหมือน อาจเป็นสิ่งที่เรามองข้ามมันมาตลอดว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร เราอาจจะมองเพียงแค่บางเรื่องเท่านั้นว่าสิ่งนั้นสำคัญ ฉันไม่ได้ทำบาปในเรื่องนี้ แต่มีอีกหลายสิ่ง ที่หากวันนี้ ขอพระเจ้าทรงสำแดงกับเราผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์เถิด เพราะสิ่งที่มันทำลายพืชผลนั้นมันคือแมลงเล็กๆมันคือความบาปเล็กๆที่เข้ามาในชีวิตของเรามันเข้ามาได้อย่างง่ายดายโดยที่เราไม่ต้องเปิดประตูมันก็สามารถที่จะเข้ามาได้ มันเข้ามาได้โดยความคิด และเมื่อเราเห็นว่าความคิดเหล่านั้นไม่ใช่ความคิดที่ผิดบาป มันก็นำเราไปสู่การกระทำบางอย่าง ที่ไม่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าในสายตามนุษย์อาจจะบอกว่า ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ไม่เป็นไร เพราะมาตรฐานของมนุษย์กับมาตรฐานของพระเจ้านั้นล้วนต่างกัน ข้าพระองค์อยากอยู่ในมาตรฐานของพระเจ้า ข้าพระองค์ไม่ต้องการมาตรฐานของโลกนี้ ข้าพระองค์อยากเข้าใจทางของพระองค์ ข้าพระองค์อยากมีกำลังที่จะเชื่อฟังพระองค์ทุกเรื่อง จิตวิญญาณของข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ และขอพระองค์เมตตาให้เนื้อหนังของข้าพระองค์นั้นอ่อนกำลังลง ขอทรงให้จิตวิญญาณของข้าพระองค์ เข้มแข็งขึ้น ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพราะข้าพระองค์จะมีกำลัง ที่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้พระเจ้าทรงพอพระทัย เมื่อพระเจ้าทรงพอพระทัยผู้ใด ผู้นั้นจะได้รับการเชิดกู้ เมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับผู้ใด ผู้นั้นจะเต็มและบริบูรณ์ ไปด้วยสิ่งดี ทุกประการ สุขภาพที่ดี การเงินที่ดี สันติสุข กำลัง ชัยชนะ ขอพี่น้องได้เอาเวลานี้เข้ามาแช่อยู่ใน พระวิญญาณของพระเจ้า เพื่อท่านจะมีกำลังขึ้น รับกำลังจากพระองค์ ให้ท่านหลับตาลง ฤทธิ์เดชของพระเจ้า โปรดประทาน ให้กับผู้ที่แสวงหาพระองค์ พระคุณ พระคุณของพระเจ้าเพื่อช่วยเรา เพราะโดยกำลังของเรา เราไม่มีกำลัง ที่จะชนะบาป หรือเนื้อหนังของเรา เราจึงต้องการพระคุณของพระองค์ ที่จะช่วยเรา ทุกวัน และในเวลาที่เราอ่อนกำลัง เราต้องการพระคุณของพระองค์ ที่จะช่วยเรา ข้าพระองค์ยังพบความอ่อนแอ และมีอีกหลายสิ่ง ที่ข้าพระองค์ยังไม่สามารถที่จะทำ แต่ข้าพระองค์มีเป้าหมายว่า ข้าพระองค์ปรารถนาจะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปราน เพราะถ้าพระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะช่วยกู้ผู้ใด พระองค์จะช่วยกู้ผู้นั้น ต่อให้มนุษย์ขัดขวาง ต่อให้มารซาตานขัดขวาง ก็จะไม่มีผู้ใด ที่จะขัดขวางพระองค์ได้เลย ไม่มีสถานการณ์ไหน ที่จะขัดขวางพระองค์ได้เลย ข้าพระองค์จึงรู้ในวิญญาณของข้าพระองค์ว่า ผู้เดียวเท่านั้นที่จะสามารถช่วยกู้เราได้ คือพระเจ้า พระยาเวห์ พระเจ้าที่บริสุทธิ์ แต่หากข้าพระองค์ยังอยู่ในบาป หากข้าพระองค์ยังทำตามเนื้อหนัง ข้าพระองค์ก็ไม่สามารถเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้ ขอโปรดเมตตา ขอทรงช่วย แก่คนเล็กน้อย ที่รู้ว่าตนเองนั้นอ่อนกำลัง จึงเข้ามาพึ่งพา พระคุณจากพระองค์ ฤทธิอำนาจจากพระองค์ ความช่วยเหลือจากพระองค์ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เรา ต้องการให้พระเจ้าช่วยกู้เรา เราต้องผ่าน บททดสอบ ของความเกรงกลัวพระเจ้า ว่าในหัวใจของเรานั้น พระเจ้า ทรงเป็นบุคคล ที่เรากำหนดความสำคัญ อย่างไร บางคน จะนึกถึงพระเจ้าในเวลาที่เผชิญปัญหา แต่ในเวลาที่สุขสบาย การดำเนินชีวิตของเขา ก็กำลังบอกกับพระเจ้าว่า ฉันไม่ต้องการพระองค์ อย่ามายุ่งกับชีวิตของฉัน ฉันตัดสินใจและฉันเลือกทางของฉันเอง แต่บางคน ปฏิบัติต่อพระเจ้า เป็นจอมเจ้านาย เขาตัดสินใจและกำหนดวิถีชีวิตของเขาว่า แม้ในยามที่เขาสุขสบาย พระเจ้าก็ยังทรงเป็นจอมเจ้านายในชีวิตของเขา เขาจะไม่เรียกหาพระองค์ในเวลาที่เขายากลำบากเท่านั้น เขาจะติดตามพระองค์ตลอดชีวิต ข้าพระองค์เคยเป็นคนที่ ระลึกถึงพระองค์ ในยามที่ข้าพระองค์ยากลำบาก แต่ในยามที่ข้าพระองค์สุขสบาย ข้าพระองค์เก็บพระองค์ไว้ในห้องห้องหนึ่ง และข้าพระองค์ก็ไม่อนุญาตให้พระองค์ เข้ามายุ่งกับการตัดสินใจของข้าพระองค์เลย ข้าพระองค์เลือกตัดสินใจตามใจของข้าพระองค์เอง ข้าพระองค์ได้กระทำบาป ต่อพระเจ้าที่ข้าพระองค์เรียกว่าจอมเจ้านาย วันนี้ข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่ จะไม่ปฏิบัติต่อพระองค์อย่างนั้นอีก ทุกวันที่เรียกว่าวันนี้ เดี๋ยวนี้ ข้าพระองค์จะขอติดตามพระองค์ และพระองค์เป็นองค์จอมเจ้านาย เจ้านาย มีสิทธิ์ ที่จะสั่ง ที่นิ้วบอก ให้ทำสิ่งใดก็ได้ ตามที่พระองค์ชอบพระทัย ข้าพระองค์จะไม่โต้เถียง และข้าพระองค์จะยินดีเต็มใจที่จะปรนนิบัติพระองค์ ตลอดชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน